นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงเตรียมรับมือการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมกับการยึดอำนาจที่เสียชีวิตจากการปะทะบนเขาพระวิหาร7ท่าน
การเจรจาครั้งที่แล้วที่กรุงเทพ
ภายหลังใช้ลักษณะว่าและรัฐบุรุษร้อยละ
การหากองทัพกับการเจร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราในรายการแรงคิดทีวีครับ
รายการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะเล็งเห็นความสำคัญของคำว่าพลเมืองมากยิ่งขึ้นค่ะ
อือฮึ ครับผมถ้าเกิดพูดถึงคำว่าพลเมืองเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะดูไกลตัวไปนิดนึงนะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยนะคะรู้จักเรื่องของสิทธิหน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะเท่านี้เราก็จะช่วยสร้างสรรค์ประชาธิปไตยได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเหมือนเช่นเคยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปตามติดชีวิตของเพื่อนๆ2คนที่เรียกได้ว่าเขามีความเหมือนกันอย่างสุดขั้วแต่ก็ต่างกันอย่างสุดขีดครับ
ใช่แล้วเพราะว่าเพื่อนๆสองคนนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลย
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆสองคนนี้ก็คือ
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆทั้งสองคนแล้วนะเอางี้ดีกว่าพี่เอ๋เดี๋ยวเรามาแยกกันทำงานดีไหม
อ่ะ ยังไง
เรียกได้ว่าไปตามติดกันตัวต่อตัวเลยพี่เอ๋คนหนึ่งอาร์ตคนหนึ่ง
โอเคงั้นอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอ๋ไปตามติดชีวิตน้องซ่าดีกว่าเดี๋ยวจะบุกน้ำลุยไฟไปถึงสังขละบุรี
เดี๋ยวนะนี่คือจะหนีเที่ยวนี่ใช่ไหม
บ้าไม่ได้หนีเที่ยวเราก็อยากจะไปแบบไกลหน่อยให้น้องอยู่กรุงเทพ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรน้องอาร์ตอยู่กรุงเทพก็ได้เดี๋ยวอาร์ตตามชีวิตน้องเกรซเองได้
สบายเนอะ
สบายอยู่กรุงเทพก็ได้
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา6โมงเช้าค่ะแล้วก็เราเนี่ยก็อยู่กันที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาน้องซ่ากันแล้วก็ จะพาน้องซ่าเนี่ยจะพาไปดูชีวิตของน้องซ่า1วันว่าน้องซ่าทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามเอ๋มาเลยค่ะ แล้วก็มาถึงบ้านน้องซ่าแล้วค่ะเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าน้องซ่าอยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะน้องซ่าอยู่หรือเปล่าเอ่ย นี่น้องซ่ากำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อน้องไปโรงเรียนด้วย
ไปด้วยค่ะ
โอเคไปค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ดาวสวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนกัน นี่เดี๋ยวน้องซ่าไปโรงเรียนยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวไปส่งหลานที่โรงเรียนก่อนค่ะแล้วก็ <coughs> รอรถอบต
ล่วงล่วง <laughs> ลื่น อ๋อแล้วหลานน้องซ่าอยู่โรงเรียนตรงไหนเอ่ย
โรงเรียนซองกะเลียตรงนี้ค่ะใกล้ๆบ้าน
โอ้โหงี้นี่พี่เอมาตั้งแต่แบบ6 โมงเช้าอย่างนี้น้องซ่าต้องตื่น นอนตอนกี่โมงเนี่ย
นอนตื่นตี 5ประจำทุกวันค่ะตื่นขึ้นมาก็จะหุงข้าว
ตื่นตี 5
เสร็จหนูก็จะอ่านหนังสือต่อ
หลานน้องซ่าเรียนอยู่ชั้นไหนอะคะเนี่ย
อนุบาล2แล้วค่ะปีนี้
อนุบาล2แล้วเสร็จแล้วพอไปส่งหลานเสร็จแล้วซ่าก็ไปรอ
รอรถค่ะ
อ๋อรอรถโรงเรียน
รอรถโรงเรียนบางทีก็โบกเอาอะค่ะ
ไปด้วย นูสั่นเลย
ส่วนตอนนี้อาร์ตก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7โมงเช้าครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาตามติดชีวิต 1 วันก่อนสอบแอดมิชชั่นของน้องเกรซครับ ตอนนี้เนี่ยอาร์ตก็มาอยู่ที่หน้าบ้านน้องเขาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาจะตื่นหรือยังครับ เดี๋ยวเราไปกดกริ่งเรียกเขาก่อนกันเลยดีกว่าครับ กิ้งกอง อ่ะไม่ใช่ครับ
อ้าวพี่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
พี่ครับโทษทีมตื่นสายไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมรีบลงไปหาแป๊บเดียว เจอครับพี่
ครับผม
เข้ามานั่งรอข้างในก่อนฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวผมรีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวผมลงมาหา
โอเคครับ
ครับผม พร้อมแล้วครับพี่ครับ
อ่ะโอเค
เสร็จแล้วครับ
อ้าวแล้วนี่ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนอะเนี่ย
ก็ผมปิดเทอมแล้วครับผม
อ้าว ปิดแล้วเนี่ย
ปิดแล้วฮะ
เอ้ยทำไมปิดเร็วจังอะ
ปิดตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อนก็คือม.6 ก็ต้องปิดก่อนครับแบบมีเวลาอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้
อ๋ออ้าวงั้นอย่างนี้เท่ากับว่าเราเนี่ยปิดก่อนต่างจังหวัดอีกอะดิ
ก็ใช่ครับผมปิดก่อนหลายๆโรงเรียนเองครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราก็มีเวลาอ่านหนังสือมากกว่าเขาอะสิ
ก็เวลาก็ปิดก่อนเขาตั้ง2 อาทิตย์ก็น่าจะมีเวลาทำอะไรอ่านหนังสือได้เยอะเหมือนกันนะฮะ2 อาทิตย์นี้ ก็นัดเพื่อนๆมาเจอกันร้านกาแฟเนี่ยครับแถวๆบ้านวันนี้ก็นัดมา
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกันใช่ปะ
ใช่ครับไป ติวหนังสือกับเพื่อนๆร้านกาแฟครับ
โอเคปะ
ครับผมสายแล้วครับ
ครับผม
8 โมงแล้วพี่ยังไม่ถึงสักทีเลยเนี่ย
8 โมง
8 โมงแล้วครับ
เอาเคารพธงชาติเลย
ตอนนี้คือเข้าแถวเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะคือตอนเนี้ยที่กรุงเทพอย่างเงี้ยโรงเรียนเขาปิดเทอมกันไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วโรงเรียนเรานี่ยังไม่ได้ปิดเทอมเลยอันนี้น้องซ่ามีความคิดเห็นยังไงคะ
กิจกรรมทางเรียนมันเยอะนะคะพวกหนูก็เลยต้องเลื่อนเวลาการสอบไปแล้วอีกอย่างเดือนมีนาจะเป็นช่วงที่สอบค่ะก็เป็นปกติของทุกปีที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ที่โรงเรียนเนี่ยมีหลักสูตรพิเศษด้วย
คือจะเอาภาษาของท้องถิ่นมาสืบทอดให้กับคนในโรงเรียนนักเรียนในโรงเรียนได้รู้ค่ะคือว่า
อืม
ให้ได้รู้หลายหลายหลายภาษาค่ะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาก็เป็นคนมอญเขาจะสื่อสารกับคนกะเหรี่ยงไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็ทำให้แบบพูดกันรู้เรื่องขึ้นเป็นเพื่อนเป็นสนิทกันมากขึ้นก็จะมีภาษามอญภาษาพม่าแล้วก็ภาษากะเหรี่ยงที่เข้ามาสอนในโรงเรียนค่ะซึ่งครูที่เข้ามาก็จะเป็นเจ้าของภาษา
ค่ะ แล้วทุกคนต้องเรียนหมด
ส่วนมากจะเป็นม.ต้นค่ะที่มีเรียนส่วนม.ปลายก็วิทย์คณิตธรรมดาไม่มีอะไร
ได้ข่าวว่ามีเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมด้วยใช่ไหมคะ
ทางไกลแพทย์เทียมอันนี้แล้วแต่อาจารย์เขาจะจัดค่ะ
อ๋อ
คือว่าจะมีห้องเรียนรวมอยู่ข้างล่างตึกอาคาร2ตอนเย็น
อืม
ก่อนสอบโอเน็ตพวกหนูจะมีติวพวกหนูก็จะไปเรียนตรงนั้น
อืมโอเคแล้วตอนนี้จะไปเข้าห้องเรียนแล้ว
ค่าของเมทริกซ์ผูกพันนะ เวลาหาค่าของเมทริกซ์ผูกพันสมมติ A B C D
รถติดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ครับขออนุญาตเช็คเมลแป๊บนึงนะครับผมเผื่อเพื่อนๆส่งอะไรมา
เออ เออเออแล้วอย่างนี้เราเช็คเมลในโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าเรามีข้อมูลข่าวสารอยู่ในมือตลอดเลยสิ
ใช่ครับผมเดี๋ยวนี้เขามี
เทคโนโลยีที่แบบว่าเราสามารถเช็คเมลได้โดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์
ใช่ทันสมัยมากครับ
แล้วตอนนี้ที่เกรซเรียนอยู่เนี่ยเป็นหลักสูตรอะไรนะครับ
ครับผม ก็เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษครับก็ได้มีโอกาสได้เจออาจารย์ต่างชาติมีเพิ่มประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษด้วยครับที่ผมไปผ่านมากับเพื่อนๆก็มีจัดทริปไปฮ่องกงครับ
ก็ดี อือฮึอือฮึ อ๋อ
ก็ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับวิชาภาคเรียนหรือว่าอะไรเผื่อที่คนที่จะ ต้องการจะศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเขา
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็ ครับผม
ได้ข่าวว่าเราเนี่ยได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมเราไปแลกเปลี่ยนที่ไหนมาครับ
ไปที่อเมริกามาครับก็เรียนที่นู่นก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นนักเรียนอเมริกันคนหนึ่งคือเราก็ได้ซึมซับทั้ง
อืม
ภาคการศึกษาของเขา
อ่าฮะ
ทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมการ แบบแผนของการเรียนของเขานะครับผมเราก็จะได้มันแตกต่างกับเมืองไทยเยอะครับ
อือฮึ แล้วอย่างเงี้ย เราอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมเกรซคิดว่าเราอะมีโควต้าที่จะมีแบบว่าโอกาสไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยมากกว่าเพื่อนที่เขาอยู่ในต่างจังหวัดไหม
คือเรื่องของโอกาสนะครับ
อือฮึ
ผมว่ามีเท่ากันครับทุกคนครับเพียงแต่ว่า พวกผมอาจจะ ได้เปรียบเขานิดมากกว่านิดหน่อยเรื่องการที่พวกผมได้เรียนภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
มากกว่าพวกเขา
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็มีความสามารถที่แบบว่าเพียงพอเนี่ยเขาก็จะสอบแล้วก็สามารถ
ใช
เป็น่ได้เหมือนกันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนกัน
เพราะว่าเด็กต่างจังหวัดหลายคนก็เก่งเหมือนกันนะครับ
อ๋ออ่าฮะ
อ่า
อ่ะแล้วนี่อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงร้านกาแฟนะครับ
นี่ครับผมอีกเนี่ยข้างหน้านะครับทางซ้ายนะครับอีกประมาณ500เมตรข้างหน้าเนี่ย
ตอนนี้ก็แบบใกล้จะสอบแล้วใช่ไหมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะสอบเข้าที่ไหนคณะอะไร
ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะคณะเทคโนโลยีชีวภาพ
ทำไมถึงอยากเข้าแม่โจ้อะคะ
เพราะว่ามันตรงกับสาขาที่หนูอยากจะเรียนด้วยแล้วก็ทีนี้
อืม
ก็มีโควต้าเข้ามาหนูก็เลยอยากสมัครดู
แล้วอย่างนี้น้องซ่ามีการเตรียมตัวสอบยังไงอะคะ
ก็จะมีการอ่านหนังสือติวกับเพื่อนๆแล้วก็ตอนเย็นก็จะเข้าห้องคอมเพื่อหาข้อมูลแล้วก็ในเวลาเรียนก็จะเรียนให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
อืม เด็กในที่อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยช่วงเวลาพวกนี้เขาก็จะออกแนวแบบไปติวไปสถาบันกวดวิชาไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้น้องซ่าคิดว่ามีความสำคัญกับตัวเรามากขนาดไหน
จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันก็มีความสำคัญนะคะในขณะที่เราไปสอบเนี่ยบางทีเด็กในเมืองเนี่ยอาจจะมีความรู้มากกว่าเราด้วยซ้ำส่วนพวกเราอยู่ในชนบทก็ที่เรียนพิเศษแบบนี้มันก็จะไม่มีเลยก็มีแต่แบบเป็นแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วก็จะมีห้องนอกห้องเรียนของเราไปด้วยนอกห้องเรียนก็อย่างเช่น
อืม อืม อ๋อ
จะมีการทำสวนแปลงผักอยู่ทางด้านอาคาร2ค่ะ
คุณครูในโรงเรียนของน้องซ่าเนี่ยมีเพียงพอแล้วหรือยังอะคะตอนนี้
ยังเลยค่ะ ตอนนี้โรงเรียนเรามี800กว่าคน แล้วคุณครูก็มีแค่20กว่าคน
อืม
ตารางสอนของครูเนี่ยก็จะแน่นเอียบกันทุกคนเลยค่ะ
แล้วเรื่องของโอกาสทางการศึกษาของเด็กที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ถ้าเกิดหนูจะตอบมันอาจจะไม่ชัดเจน หนูว่าไปถามผอ.ดีกว่าค่ะ
ในเรื่องโอกาสทางการศึกษาของเด็กที่อยู่ตามชายขอบเนี่ยนะครับ ก็มีเท่าเทียมกัน แต่ว่าตามแนวชายขอบจะต้องเพิ่มรูปแบบที่หลากหลายหน่อยคำว่าโอกาสของในความรู้สึกของผมคือโอกาสในเรื่องของได้เข้าเรียน
ค่ะ
โอกาสในเรื่องของการมีโอกาสได้พัฒนาคุณภาพชีวิตตามวิถีชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเด็กที่นี้ก็เราจะจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องวิถีชีวิตคือในเรื่องการเรียนการสอนบนฐานวัฒนธรรมชุมชน โดยเอาวิถีชีวิตวัฒนธรรมมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็มาดูแนวทางการมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรตัวชี้วัด แล้วก็มาจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียน ตามวิถีชีวิตของตัวเอง
อันนี้ส่วนหนึ่งเป็นการส่งเสริมให้เด็กเขาเมื่อเรียนจบไปแล้วได้กลับมาทำงานให้กับชุมชนตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้จำเป็นมากเลย เพราะว่า คนที่มาทำงานใน โรงเรียนลักษณะกันดารแบบนี้ไม่มีใครอยากมาทั้งที่มีตำแหน่ง ก็ไม่มีคนมาเพื่อจะได้มาทีต้องรอเป็น 2-3 เดือนทำให้เด็กเหล่านี้ขาดโอกาสความต่อเนื่องทางการศึกษาทั้งนั้นวิธีที่จะแก้ปัญหาก็คือเอาลูกหลานที่อยู่ตรงนี้ นะครับให้เขาไปเรียนในวิชาชีพที่เขาถนัดเช่นเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจแล้วย้อนกลับมาพัฒนาหมู่บ้านตัวเองแล้วจะเกิดความยั่งยืน
ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับยินดีมากครับผม
ตื่นก็สายด้วย
โอเคแล้ววันนี้นี่พวกเราจะมาติววิชาอะไรกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมติวสังคมเพิ่มนิดหน่อย
อ่าโอเคนั้น
ยังไม่ชัวร์
เริ่ม
ครับผม
เราพูดถึงการเตรียมตัวเราก่อนสอบอะเราเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
ก็คือถ้าสอบเอนทรานซ์นะครับผมก็ต้องเตรียมตัวกันนานหน่อยเตรียมตัวกันเป็นระยะระยะไม่งั้นเนื้อหามันเยอะเกินไปครับอ่านไม่ทันจริงๆ
อือฮึ อืม
อ่านเป็นเดือนๆ
อย่างเงี้ยเรามานั่งติวกันเองอะแล้วทำไมเราไม่ไปเรียนแบบพวกสถาบันกวดวิชาอะไรพวกเนี้ย
สถาบันกวดวิชานะพี่มันก็
อือฮึ
เขาก็สอนเนื้อหาแบบเดียวกับที่หนังสือที่พวกเราอ่านนั่นแหละครับแล้วก็ฝึกให้เราทำแบบฝึกหัดได้เยอะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยเรียนกวดวิชาแล้วแล้วเรากลับบ้านมาแล้วเราไม่ได้ทบทวนเนื้อหาไม่ได้ทบทวนอะไรก็คือมันก็ไม่มีผลอะไรสู้มานั่งติวอย่างนี้ดีกว่ามาติวได้บ่อยๆด้วยครับแต่ว่าข้อดีของกวดวิชาก็มีนะครับผม
ดี อ่าฮะ
อย่างเช่นเนื้อหาบางเนื้อหาหรือว่าหลักสูตรไม่หลักสูตรครับเป็นพวกแบบจำพวกสูตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นวิธีที่แบบทำเป็นทริคให้เราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่เขาก็จะสอนมีวิธีของอาจารย์เขาก็รวดเร็วขึ้น
อ๋อก็ทำให้เราจำง่ายขึ้นจำเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทบทวนเองอยู่ดีใช่ป่ะ
ใช่ ก็ต้องทบทวนอยู่ดีครับ
อือฮึเออเนี่ยพี่เห็นคอมแล้วนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวนี้เขาสมัคร admission กันทางคอมใช่ไหมใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ครับ ได้ครับสมัครได้ครับ
แล้วมันดีไหมมันดีไหม
ข้อดีมันก็มีครับพี่
อ่ะคืออะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นมันออนไลน์ไงครับ
อือฮึ
เราสามารถเราไม่ต้องไปถึงที่ที่เขารับสมัครไม่ต้องเดินทางไม่ต้องอะไรมากมาย
อ่า
เข้าเว็บ
แค่เราเข้าสมัครแล้วก็ข้อมูลจะถูกส่งผ่านระบบอัตโนมัติ
อ่าฮะ อืม
เข้าไปทางสถาบันของเขาที่เขาจัดสอบนะฮะ
อ่าฮะ
ก็มีชื่อของเราเลยปัจจุบันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั่วไป
อ่าอ่าอ่า
ทุกซอกทุกมุมของกรุงเทพครับผม
อ่าฮะ
ร้านกาแฟก็มีแต่ข้อเสียมันก็มีนะพี่นะบางทีเนี่ยเว็บไซต์มันคนมันเข้าเยอะมากๆครับผม
อ่าฮะ
เด็กนักเรียนทั่วประเทศก็ต้องเข้ามาสมัครที่นี่
ล่มเลย
อืมอืมอืม
กัน ก็เกิดอาการเว็บไซต์ล่ม
นอกจากอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยทำไมเราถึงเลือกร้านกาแฟแบบว่าชิลๆอย่างนี้มานั่งติวกัน
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็แบบมีแต่ห้องเล็กๆอึดอัดนะครับ
มัน อับ ใช่ห้องเล็กๆมองไปเห็นแต่กำแพงก็เบื่อมั่งสูดอากาศ
ครับก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศมา
โอเคเริ่มติวเลยดีกว่ามา มาเก้าอี้มาเก้าอี้เก้าอี้
อ่า
อ้าวพี่เอ๋
ค่ะเป็นไงตอนนี้เลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้วค่ะตอนนี้หนูก็จะไป
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อ
หาข้อมูลห้องคอมค่ะ
นี่คอมมีเท่านี้เหรอคะ
มีเท่านี้ค่ะแล้วก็จะมีข้างบนอีก
มีเท่านี้ อ๋อก็ห้องประมาณเท่านี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้แล้วจะพอกับนักเรียนเหรอคะ
มันไม่พอค่ะเพราะว่านักเรียนก็เยอะเครื่องคอมก็มีน้อย
พูดถึงเรื่องของการสอบ admission ต้องมีการใช้อินเทอร์เน็ตในการสมัครสอบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมเอ่ย
มีค่ะคือบางทีเนี่ยพวกหนูเข้าไปในเว็บไซต์เขาเนี่ย
ค่ะ
คือเครือข่ายมันก็ล่มหลายโรงเรียนมันก็มีคนเยอะแล้วเน็ตช้าด้วยค่ะมันก็เลย
ค่ะ
ล่ม
แล้วมีปัญหาอื่นๆอีกหรือเปล่าเอ่ยเรื่องของการสมัคร admission
ก็จะมีบางทีเนี่ยข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกับข้อมูลของเขาด้วย
อืม
คืออาจจะผิดเพี้ยนไปจากนั้นแล้วก็บางทีข้อมูลเราเนี่ยก็จะอาจจะหายไปแล้วก็ต้อง เข้าไปโทรที่ศูนย์เขาโทรไปที่ศูนย์เขาค่ะแล้วก็ในขณะที่โทรนั้นก็มีแบบสายเขาก็ไม่ว่างอะไรแบบนี้ค่ะสายมันพันกัน
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้น้องซ่าหาข้อมูลต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่เอ๋นั่งเป็นกำลังใจให้ตรงนี้แหละ <laughs> โอเค
เสร็จพอดีเลยค่ะพี่เอ๋เดี๋ยวหนูขออาสาพี่เอ๋ไปเที่ยวงานไหมคะ
งานวัด
ใช่ค่ะ
ไป
อ้าว
วันนี้ติวแค่นี้ก่อน
เสร็จแล้วเหรอ
ครับผมวันนี้พอแค่นี้แหละครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวผมกะว่าจะไปเดินเล่นสยามคลายเครียดนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวกะจะไปซื้อหนังสือเพิ่มนิดหน่อยครับ เร็วนะแป๊บเดียวรถไฟฟ้า
แล้ว ครับผมโอ้โหถ้าเกิดแบบขับรถแบบเมื่อเช้านะได้ติดซ้ายหน่อย
คงจะติดอยู่ตรงอโศกอะพี่
อืม ทำไมถึงต้องมาที่สยาม
ก็เนี่ยพี่เท่าที่พี่เห็นนะที่เดินผ่านมาก็มีทั้งของกิน
อ่าฮะ
ของเล่นของใช้
อ่าฮะ
แฟชั่น ส่วนหนังสือก็อยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหมก็เดินไปได้
อ่าฮะ อ๋อ อ่ะนี่ยังไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าฮะ
ใช่พี่
หนังสือดวง
เนี่ย
ชนะกรรมเจอพี่
ฟันธงเลยหรือเปล่าเนี่ย
ดูไว้
โถพี่เอ้ยอ่านทำไมดวงอ่านหนังสือจริงๆเลยดีกว่าพึ่งดวงอย่างเดียวก็คงจะไม่พอ
อ่า อย่างนั้นก็ไปครับไปซื้อหนังสือครับจะได้ฉลาดจะได้ติดบาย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 
ลุยเลยครับ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราอยู่ในเมืองใช่ป่ะแล้วก็มีโอกาสที่ดีกว่าเพื่อนๆที่เขาอยู่แบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอะไรบ้างที่เราแบบอิจฉาคนที่เขาอยู่ชนบทอย่างเงี้ย
ใช่ ฮะ สังคมของเขาไม่แออัดครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
และยิ่งเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยฮะหรือว่าเราต้องการจะทำอะไรสักอย่างเราตั้งใจเนี่ยแล้วถ้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสิ่งแวดล้อมไม่พร้อม
อือฮึ
พวกรถลาอะไรก็เยอะแยะคนก็แน่นเสียงก็ดัง
อ่าฮะ
อย่างจะมาติวหนังสือกันก็ต้องมานั่งที่ตามแม็กรวมๆกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็อาจจะเสียสมาธิได้ครับพวกเราก็
อ่า
ผมว่า ถ้าอยู่แบบไม่อึดอัดอ่านหนังสือได้เต็มที่มากกว่า
อืมอืม อืมฮึอืมฮึ
อย่าง ที่พวกเขาเป็นครับ
อ่ะ
ไปพวกเรา
ตอนเนี้ยก็ได้หนังสือแล้วฮะ
ครับผม
แล้วต่อไปนี้ล่ะไปไหนต่อเนี่ย
ผมว่าคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ
กลับบ้านไปเตรียมหนังสือไปอ่านหนังสือฮะ
ใช่อ่านหนังสือที่เราซื้อมาติวหนังสือนิดหน่อย
อ่าฮะ
ก็ รีวิวนิดนึงครับ
ครับผม
ที่ผมกับเพื่อนๆได้ติวกันไปวันนี้ก็ไปทบทวนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอบ
อือฮึอือ
แต่เช้าเลยครับพี่
ดี ตรงนี้ใช่ไหมคะเย็นเนาะ
มีรูปแบบมา
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะมาอยู่ที่งานวัดนะคะของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ในงานวันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมีทั้งการรวบรวมศิลปวัฒนธรรมของชนชาติมอญนะคะก็จะมีการละเล่นของชาวมอญชาวพม่าแล้วก็มีการละเล่นอีกมากมายแล้วก็มีร้านค้ามากมายเลยนะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นด้วย
ค่ะ อ๋ออุ๊ยชักอยากดูแล้วเดี๋ยวน้องซาพาเพจไปดู
งั้นพี่ ได้เลยค่ะงั้น
โอเค
ทางนี้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกัน กระเช้าหนึ่งค่ะ ถ้าให้เที่ยวสยามกับเที่ยวที่นี่นี่อยากไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่นี่มันไม่ค่อยเสียตังค์
เที่ยวที่นี่ไม่เสียตังค์
ไปกันเองเนี่ยไปกันเองค่ะแต่ก็เที่ยวที่นู่นก็ต้องมีตังค์เยอะหน่อยอะไรแบบนี้จะได้สนุกสนาน
ไปกับเพื่อนใช่ค่ะเที่ยวที่นี่แบบเอาตังค์มา100ก็คือเที่ยวได้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปสยามก็คงทำอะไรไม่ได้ ที่นี่แบบแตกต่างจากสยามที่กรุงเทพลิบลับเลยเพราะว่าที่นี่มีวัฒนธรรมประเพณีของคนแบบหลากหลายเชื้อชาติด้วยอะเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆมาก หนม
โอ้โหพี่อาร์ตนี่ก็นะตามผมมาถึงห้องนอนจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ยพี่
อ้าว ไม่ได้บอกแล้วไงว่าเราตามหนึ่งวันเต็มๆตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนเลย
โอ้โหแล้วคนอื่นจะคิดว่าไงเนี่ยข้างนอกแบบนั้นพี่
จะบ้าแล้วพ่อคุณ
<laughs> เอาผมล้อเล่นนะ
เราก็แบบต้องการเสนอแบบทั้งวันจริงๆไงตั้งแต่แบบตื่นเลยจนแบบเข้านอนเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเข้าใจฮะ
อ่ะฮะอันนี้แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวผมก็กลับมาทบทวน บทเรียนที่ไปติวมากับเพื่อนๆตอนเมื่อตอนกลางวันนะครับ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ทบทวนเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็อาบน้ำนอนแล้วครับ
อ่าดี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 งั้นเดี๋ยววันนี้อ่ะพี่ไม่กลัวละเพราะเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนี่ใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวจะพักกัน
พี่ fulfill ละโอเคละ
ครับผม
พี่ไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องเกรซมากๆที่แบบว่ามาให้พี่นะตามติดชีวิตหนึ่งวันเต็ม
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับพี่ผมก็ขอบคุณพี่พี่เหมือนกัน
ๆโอเคครับ
ชีวิตในเมืองกรุงหนึ่งวันที่แสนธรรมดาของผมก็ได้จบลงแล้วนะครับ
การบ้านเยอะไหมคะ
เยอะค่ะยิ่งใกล้สอบยิ่งเยอะมากเลยจะมีทั้งรายงานบ้างอะไรบ้างอย่างแบบนี้ค่ะ
น้องซ่าคิดว่าท้องถิ่นเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่ดีกว่าเมืองอะ
คนที่นี่เขาก็แบบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้คือมีเรื่องอะไรก็คอยช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติบ้านหนูกำลังทำไร่ข้าวก็จะมีการเกี่ยวข้าวก็จะไปช่วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อย่างที่เราเห็นเงี้ยเห็นเขาแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวห้างไปดูหนังไปฟังเพลงคือเราอยากจะทำแบบนั้นมั่งหรือเปล่า
ก็ในบางครั้งก็อยากค่ะแต่ว่าด้วย ฐานะของเราก็คงทำไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่แต่งดีกว่าอยู่แบบธรรมชาติดีที่สุดนะคะหนูว่า
น้องซ่าคิดว่าการศึกษาที่หนูได้เรียนอยู่ในโรงเรียนเท่าเทียมในกรุงเทพหรือเปล่า
ในความคิดของหนูหนูคิดว่าไม่น่าจะเท่าเทียมกันนะคะ
อืม
เพราะว่า เด็กที่นี่อีกอย่างแรกคือขาดโอกา
อืม
สที่จะ มีสิ่งดีๆ
อืม
แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็ พยายามที่จะจัดโอกาสพวกนั้นมาให้นักเรียน
อืม
แล้วก็ทำให้พวกหนูเนี่ยได้มีโอกาสตรงนั้นด้วยแต่เด็กในเมืองเนี่ยคือ
ค่ะ
เขามีโอกาสมากกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีต่างๆสื่อต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ทางบ้านก็มีครบทุกอย่างแต่ว่าเด็กที่นี่คือทางบ้านคือไม่มีอะไรเลย
อืม
เน็ตก็ไม่มีคอมเคิมก็ไม่มีก็ต้องรอที่โรงเรียนบางทีที่โรงเรียนเนี่ย คอมห้องคอมแบบนี้ก็จะเต็มทุกวันบางทีพวกหนูเข้าไปเนี่ยก็ไม่ทันแล้ว
อืม
คือไม่ได้คอมก็ต้องทำอย่างอื่นแทน
อืม
ต้องกลับมาบ้านแล้วก็ช่วยทำงานบ้านแล้วก็อ่านหนังสือไปค่ะ
น้องซ่างั้นวันนี้พี่เอ๋ไม่กวนน้องซ่าแล้วให้น้องซ่าทำการบ้านอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนไปแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้พี่เอ๋กลับก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีค่ะ
สำหรับชีวิตของหนูหนึ่งวันก่อนสอบก็มีเท่านี้แหละค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆเพียง2ตัวอย่างจากเพื่อนๆเพียง2คนนะครับที่เราเนี่ยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งที่ได้เห็นไปนะคะ ก็คือความเหมือนแล้วก็ความต่างกันระหว่างวัยรุ่นเมืองกับวัยรุ่นชนบทค่ะ
อือฮึ
ซึ่งก็มีแง่มุมดีๆนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มีความเท่าเทียมกัน หรือมีความทัดเทียมกันในสังคมเนี่ย เราก็คงต้องวอนผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยช่วยกันแล้วล่ะค่ะ และหลังจากที่เราเนี่ยได้นำเสนอในตอนของสนามรบสนามสอบไปเนี่ย
อือฮึ
ได้รับผลตอบรับอย่างแบบดีมากๆเลย
แบบล้นหลามเลยเพื่อนๆเนี่ยมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะเกี่ยวกับรายการตอนนั้นเยอะมาก
ใช่ ใช่แล้วก็มาดูรายการย้อนหลังเนี่ยเยอะกันมากๆเลย
อือฮึ
ทั้งกลุ่มแรงคิดต้นกล้าประชาธิปไตยนะคะ ร่วมกับเยาวชน เครือข่ายเยาวชนนะคะ ได้จัดตั้งเวทีสาธารณะขึ้นมาค่ะ
พื่อมาช่วยกันเสนอแนวทางการแก้ปัญหาของ Admission นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้นะครับในวันเสาร์ที่
อือหือ
13 มีนาคมนี้ที่ศูนย์อาหารจามจุรีสแควร์ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5โมงเย็นครับและสำหรับโครงการแรงคิด Speech Contest นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยติดตามกันมาหลายสัปดาห์ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้เข้ารอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีใครเข้ารอบกันบ้างครับ
ค่ะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ดูรายชื่อไม่ทันเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rangkid.com เช่นเดียวกันค่ะ
แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงไปแล้วนะครับ มาพบกับพวกเราได้ใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางช่องทีวีไทยครับ
ครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ